สวัสดีจ้าพี่น้องเอกวัน ไปทำงานอีกแล้วจ้า วันนี้มา อัปเดตบรรยากาศ วันนี้พี่น้อง ลมแรงมากจ้ะ คาดว่า อีกหน่อยฝนก็จะตก ทั้งลมทั้งฝนเลยพี่น้อง ดีวันนี้สาว โคราช ได้ออกมาทำงานแต่เช้าฝนยังไม่ตกต้องรีบไปพี่น้องจ้ะแต่วันนี้ จะพาไป ชมร้าน อาเซียน ร้านขายอาหารไทยหรืออาหารแขกเอ้ยไม่ใช่กับข้าว พวก เมนูอาหารไทยนะพี่น้องจ้ะ จะมีของขาย อาหารไทยอาหารแขกเป็นร้านแขกจ้ะ โอ้เสียวรถ จังเลย รถก็มาเร็วเร็ว วันนี้ถ้ามีเวลาจะพาไปดูร้าน แขกนะพี่น้องว่า สาว โคราชไปหาซื้อกับข้าวอาหารไทยได้หม่องใดนะพี่น้องจ้ะ เป็นร้านแขกจ้ะ วันนี้ลมแรงมาก แต่ก็บ่ถือว่าหนาวปานใดพี่น้อง แค่ลม สดชื่นมากจ้ะ ทางปากซอยก็จะมีห้าง คอมบี้ ไว้ขาย ว้าวไปดูกันไปดูร้าน ว่า สาวโคราชไปเสือ กับข้าวไทยหม่องใดนะพี่น้องจ้ะ ไปกันเลยจ้ะ
Ja, da.
นี่เราก็มาถึง ร้านแขกแล้วพี่น้องจ้ะ มีทั้งข้าว มีทุกอย่าง โอ้ มีผักอะไรมั่ง ผักชีด้วย ก๋วยเตี๋ยวกิน ยังไม่มีคนมาแต่เช้า อุ้ย มะระ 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 ไม่มีรากผักชีเลย มีอาหารสด มองหาตีนไก่ไม่มีเลยพี่น้องจ้ะ มะขามเปียก ดูพวกลูกชิ้น วันนี้ไม่มีคนขาย ทำได้ดีมาก มะขามเปียก อุ้ย มีข้าวหลามด้วย ปลา โอ้ ดูปูแช่ ว้าว ปู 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 นี่มะขามเปียก มะขามไทยแลนด์ นี่พี่น้อง มะขามจากไทยแลนด์ ว้าว โอ้ มีปลานิลด้วย นี่ ปลาอะไร ไม่ใช่ปลานิล ปกติมาสายๆ คนจะเยอะพี่น้อง ปลา ปลา โอ้ ปลาทูตัวใหญ่มากเลย บาท คืออะไร มันจะ ใส่อยู่ 3 บาท เราก็ได้ปลาเป็นไปดูกุ้ง กุ้ง กุ้งสด กุ้งมาแล้ว จะได้ต้มยำกุ้ง ขอเส้นอีกสักถุงหนึ่ง มีเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้ว นี่จ้ะ มาสาวโคราชก็จะมาซื้อ อยู่ร้านแขกมีทุกอย่างเลยจ้ะ วันนี้โชคดีไม่มีคนเยอะจะถ่ายทำได้ หอมทอด หอมทอด ทำน้ำพริก น้ำตาล น้ำตาลปี๊บ มีเส้นก๋วยเตี๋ยวให้เลือกเต็มเลยพี่น้อง จะเอาไซส์ไหน มีทั้งเส้นเล็กเส้นใหญ่ นี่เลยจ้ะ ข้าวก็เป็นกระสอบ มีของขายทุกอย่างเลยจ้ะที่นี่ น้ำพริก น้ำปลา ปลาร้า จะไม่ให้อดตาย ขอให้มีเงินซื้อพี่น้อง นี่ของที่เราได้มาเต็มตะกร้าแล้วจ้ะ